อยู่สองคนทำกับข้าวสองอย่าง วันนี้จาคอบจะกินพาสต้านะคะ นี่เส้นพาสต้าสด แล้วก็จะใส่ฮอทดอกหรือว่า เอ่อ ไส้กรอกไส้อั่ว เออ ของฝรั่งนี่แหละ <laughs> ใครจะใส่เบคอนหรือว่าใส่แฮมก็ได้แล้วแต่เลยเจ้า อันนี้จะต้มต้มเส้นสดนะคะ จะใช้เส้นตัวหนอนก็ได้นะเจ้า แบบที่เส้นพาสต้าแบบตัวหนอนนะอันนี้ก็จะเอาทุกอย่างลงไปทอดก่อน ทอดให้มันสุกก่อนเสร็จแล้วก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไปเจ้า หอมหัวใหญ่กับกระเทียมเนาะ สูตรใครสูตรมันเนาะ สูตรจาคอบก็จะใส่ซอสมะเขือเทศเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ครีม แล้วก็ใส่พริกป่นกับรสดีแค่นั้นแหละเจ้า ต้มเส้นก็สุกแล้ว สมศรีก็จะตักใส่ในกระทะเลยนะคะ ตอนต้มเส้นก็ใส่เกลือกับน้ำมันลงไปนะคะ มันสุกแล้วเราก็จะคนทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะตักไปให้จาคอบ อันนี้ชีสนะคะ นี่เจ้าอาหารจาคอบเย็นนี้ สำหรับสมศรีก็จะทำราดหน้าเจ้า เส้นหมี่นะคะ เอาไปผัดกับน้ำมัน ใส่น้ำมันนิดนึง ใส่ซีอิ๊วดำเจ้า ราดหน้าหมู เส้นเล็กเส้นใหญ่ได้หมดนะคะ แต่สมศรีมีเส้นหมี่ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำ ใส่ชูรสรสดีแล้วแต่ไปปรุงเครื่องตามใจชอบเลยเจ้า หม้อเดือดก็ใส่หมูลงไป หมูที่เราหมัก สมศรีจะใส่เบกกิ้งโซดานิดนึงเพื่อให้หมูนุ่มเนาะ ในมือเป็นถ้วยนะคะ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันก็ได้ละลายน้ำ เทใส่เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งเจ้า เพราะมีแต่หน่อไม้ฝรั่งเนาะ ก็เลยใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไป คนๆทุกอย่างให้มันเข้ากัน ให้แป้งมันสุกด้วย เสร็จแล้วเจ้า ปรุงเครื่องแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ราดหน้าเส้นหมี่หมูเจ้า ไปกินด้วยกัน
ราดหน้าหมูนะคะ มา ราดหน้าหมู เดี๋ยวคนจะบอกว่าทำไมไม่นั่ง ยืนสบายกว่า ใส่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เพราะว่าเราไม่มีผัก เราจะไปร้านไทยกันได้ไปหมูนางเฝ้าแม่ตลอดเลย เข้าก็เอากินแล้วเฝ้าอย่างแบบเฝ้าอะไรเนี่ย เฝ้าตลอดเฝ้าจนแม่ <laughs> เอาข้อความได้ก็คือจบรายการ สมศรีปรุงทุกอย่างแล้วนะคะ ใส่ผงใส่พริกใส่มะนาวใส่น้ำส้มใส่อย่างไรหมด เออลืมใส่เต้าเจี้ยวไปมันด้วย <laughs> อืม อืม อร่อย หมูนุ่มมาก มากับเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่ ซอสซีอิ๊วขาวน้ำ เส้นใหญ่เขามีขายอยู่นะ แต่ว่าสมศรีไม่ชอบกิน ก็เลยใจเส้นหมี่ หมูจะเอาอย่างหมู กินไม่ได้หรอก อยู่สองคนทำกับข้าวสองอย่าง กินเหมือนกันนะ บาง น้อยครั้งเดี๋ยวจะกินเหมือนกัน